ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา
ความประทับใจจากครูสอนศิลปะในระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดจันทร์ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลกำโลน อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช สู่ความมุ่งมั่นในอาชีพครู และงานศิลปะ จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนลานสกาประชาสรรค์ เข้าศึกษาต่อที่วิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราช โรงเรียนเพาะช่างกรุงเทพมหานคร คณะจิตรกรรมไทย ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต สาขาวิชาศิลปะศึกษา สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก้าวแรกในชีวิตข้าราชการครู ของคุณครูพงศักดิ์ ผสานพจน์ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนเทพประธานไทยยืนยง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ขอย้ายมาช่วยปฏิบัติราชการ ที่โรงเรียนบ้านน้ำพุ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงเรียนบ้านน้ำพุ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านทวดทอง จนถึงปัจจุบัน คุณครูพงศักดิ์ ผสานพจน์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช สมรสกับนางคณิษฐา ผสานพจน์ มีบุตรด้วยกันสามคน คือ หนึ่ง เด็กหญิงสุพิศรา ผสานพจน์ สอง เด็กชายสุภวิทย์ ผสานพจน์ สาม เด็กหญิงสุภสุตา ผสานพจน์ ตลอดระยะเวลาของการทำหน้าที่ครู ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจของคุณครูเหนื่อย ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เวลาให้กับนักเรียน หวังให้นักเรียนรับความรู้ทางด้านศิลปะ ปลูกฝังให้นักเรียนรักการทำงาน รักงานศิลปะ และเชื่อเสมอว่า ทุกคนมีความสามารถไม่เท่ากัน แต่ทุกคนสามารถพัฒนาได้ สอนให้เขาเป็นคนดี มีความรับผิดชอบ ฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ เมื่อนักเรียนเป็นคนดี มีความรับผิดชอบ ความเก่งก็จะตามมา ภายใต้วิชาชีพ จรรยาบรรณวิชาชีพครู คุณครูพงศักดิ์ ผสานพจน์ ปฏิบัติสมบูรณ์ครบถ้วน มีผลงานการปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ เป็นที่ยอมรับของทุกคน ทั้งองค์กรภายในและภายนอก ผลจากการมุ่งมั่น ทุ่มเท อุทิศตนในการทำงานตลอดระยะเวลาในความเป็นครู ของคุณครูพงศักดิ์ ผสานพจน์ เห็นได้ชัดเป็นเชิงประจักษ์ต่อสังคม คำนึงถึงผลที่จะเกิดแก่ผู้เรียนเป็นหลัก คือข้อสำคัญที่ครูพงศักดิ์ ผสานพจน์ยึดเป็นหลักในความมุ่งมั่น ความเพียรพยายามอย่างเต็มความสามารถ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เต็มศักยภาพ ตามความสนใจและความถนัด ตามทฤษฎีการเรียนรู้ของกาเย่ คือการเรียนรู้จากง่ายไปหายาก หรือฝึกจากส่วนย่อยไปหาส่วนรวม และใช้กฎการฝึกหัดของทอนได คือการฝึกบ่อยๆจนเกิดทักษะ ควบคู่กับสื่อการเรียนการสอนที่ครูพงศักดิ์ ผสานพจน์ได้ทำขึ้น เป็นแบบฝึกทักษะด้านศิลปะสารทัศนศิลป์ ชุดวาดเขียน เรียนสีอย่างมีศิลป์ทั้งเจ็ดเล่ม สื่อการเรียนการสอนอื่นๆที่มีความหลากหลายอีกเป็นจำนวนมาก นำกระบวนการและวิธีการดังกล่าวมาฝึกปฏิบัติให้กับนักเรียน ให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานอย่างมีอิสระ ตามความถนัดของตนเอง ด้วยการนำเรื่องราวจากสิ่งรอบตัวมาใช้สร้างสรรค์ผลงาน ธรรมชาติรอบตัว ประเพณีท้องถิ่น จากเรื่องราวประสบการณ์ตรงของนักเรียน
ครูของผมนี่จะเขาเป็นคนที่มองไกลและก็ศึกษาใน องค์กรต่างๆที่จัดการแข่งขันการประกวดส่งเสริมทางด้านศิลปะเนี่ยเขาจะดูครับดูจากไหนบ้างหนึ่งด้านประชาสัมพันธ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ครับ
และสององค์กรต่างๆที่ ที่จัดขึ้นนะครับอย่างเช่นเป็นบริษัทโตโยต้าปตทนะ ไทยคดีของมหาลัย ทักษิณ
ครับ
นะครับและก็อื่นๆครับที่มาเกี่ยวข้องนี่ คุณครูนี่เขาจะ เสิร์ชหา สืบค้นข้อมูลที่ว่าเด็กน่าจะเข้าร่วมแข่งขันอะไรบ้างในระดับไหนที่ปลูกฝังเด็กมา
ครับ
เพราะตอนเย็นๆเนี่ยครับผมบอกได้เลยการที่ประสบความสำเร็จได้ครูต้องมีความตั้งใจ
อืม
ฝึกฝนให้เด็กนี่เกิด ความรักขึ้นมาก่อน
ครับ
เกิดความรักนี่ผมตั้งเป็นชมรม ให้ครูนี่เสนอตั้งชมรม
ชื่อ
ชื่อชมรมศิลปะ
อืม
การจัดการเรียนการสอนแต่ละครั้ง ครูพงศักดิ์ ผสานพจน์ วางแผนและออกแบบการสอนอย่างเป็นระบบ หลากหลาย พร้อมบันทึกหลังการสอน ประเมินผลงานตามสภาพจริง นำข้อดี ข้อด้อย มาพัฒนาปรับปรุง ส่งเสริมคนเก่ง พัฒนาคนด้อย ผ่านชมรมศิลปะ ให้นักเรียนที่มีใจรักในงานศิลปะ มารวมกันสร้างสรรค์ผลงานที่ตนเองถนัด ตามความชอบของแต่ละคน การนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทักษะกิจกรรมต่างๆที่หน่วยงานรัฐและเอกชนจัดขึ้น ทั้งในระดับภูมิภาค ระดับชาติ ระดับนานาชาติ ศึกษาแหล่งเรียนรู้ผลงานทางด้านศิลปะ นิทรรศการ ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน ส่งผลให้นักเรียน ได้รับรางวัลในระดับภูมิภาค ระดับชาติ ระดับนานาชาติมากมาย เช่น รางวัลที่ภาคภูมิใจ นักเรียนเข้ารับพระราชทานรางวัลดีเด่น จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโครงการประกวดศิลปกรรม นำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต ครั้งที่ ยี่สิบสี่ นักเรียนเข้ารับพระราชทาน โล่รางวัล จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโครงการประกวดงานจิตรกรรมของสภากาชาดไทย นักเรียนเข้ารับพระราชทานรางวัล จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโครงการประกวดศิลปกรรม นำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต ครั้งที่ ยี่สิบห้า นักเรียนเข้ารับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโครงการประกวดศิลปกรรมนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตครั้งที่ ยี่สิบหก นักเรียนเข้ารับพระราชทานรางวัล จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโครงการประกวดวาดภาพ Horse Award ครั้งที่ สิบ นักเรียนเข้ารับพระราชทานรางวัล จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโครงการประกวดศิลปกรรมนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด รับรางวัลถ้วยพระราชทาน รางวัลยอดเยี่ยมของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโครงการประกวดวาดภาพ Horse Award ครั้งที่ สิบเอ็ด นักเรียนเข้ารับพระราชทานรางวัล จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศในโครงการประกวดศิลปกรรมเด็กและเยาวชนแห่งชาติ รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันประกวดวาดภาพ โครงการส่งเสริมกิจกรรม เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มาฆบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขัน ศิลป์สร้างสรรค์ และกิจกรรมการวาดภาพระบายสี งานศิลปะหัตถกรรม นักเรียนระดับชาติ สี่ รางวัล รางวัลระดับนานาชาติ การประกวดวาดภาพ โครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ รางวัล World Honorary Mention Prize โครงการ พี เอ็ม เอ ซี World Art Contest สองพันสิบเจ็ด รางวัลเหรียญเงิน การประกวดวาดภาพศิลปะเด็กนานาชาติ เพนเทล ประเทศญี่ปุ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลเหรียญทองแดง การประกวดวาดภาพศิลปะเด็กนานาชาติ เพนเทล ประเทศญี่ปุ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วัน World Honorary Mention Prize โครงการ พี เอ็ม เอ ซี World Art Contest สองพันสิบเก้า งานศิลปะหัตถกรรมระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สอง รางวัล รางวัลเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันศิลป์สร้างสรรค์ประถมศึกษาปีที่สี่ถึงประถมศึกษาปีที่หก รางวัลเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันประติมากรรมประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่สาม รางวัลชนะเลิศศิลปกรรมอันดับสามในการประกวดศิลปกรรมเด็กและเยาวชนแห่งชาติสองรางวัล รางวัลการประกวดวาดภาพส่งเสริมความสัมพันธ์วัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นครั้งที่สิบห้า รางวัลโครงการ พี แม็ก World Air Contest สองพันสิบเก้า รางวัลโครงการ พี แม็ก World Air Contest สองพันยี่สิบ รุ่นอายุต่ำกว่าเก้าปี รางวัลโครงการ พี แม็ก World Air Contest สองพันยี่สิบ รุ่นอายุ เก้าถึงสิบสาม ปี จากผลความสำเร็จในด้านการพัฒนาและส่งเสริมด้านการเรียนรู้สู่ตัวผู้เรียน ครูพงศักดิ์ ผสานพจน์ ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจอุทิศเวลาให้กับนักเรียนด้วยความมุ่งมั่นให้นักเรียนมีความเป็นเลิศทางด้านศิลปะโดยการใช้กระบวนการดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งชมรมศิลปะ ให้นักเรียนที่มีความสนใจในการสร้างสรรค์งานศิลปะมีใจรักในศิลปะ สอง ชักชวนสมาชิกชมรมศิลปะสร้างสรรค์ผลงานฝึกวาดภาพตามความสนใจใช้เวลาว่างตอนพักกลางวัน เวลาหลังเลิกเรียนทุกๆวัน ใช้เวลาว่างในวันหยุดวันปิดภาคเรียน ฝึกฝนส่งผลให้นักเรียนมีทักษะทางด้านการวาดภาพมากขึ้นตามลำดับ นักเรียนไม่ต้องมาหาครู ครูจะไปหานักเรียนเอง เกิดขึ้นจากปัญหาที่นักเรียนบางคนมีความสนใจอยากเรียนวาดภาพในวันหยุดและวันปิดภาคเรียน แต่ไม่สามารถเดินทางมาเรียนได้ เพราะปัญหาหลายประการ กิจกรรมสอนศิลป์ถึงถิ่นถึงบ้าน จึงเกิดขึ้น ด้วยความตั้งใจของครูพงศักดิ์ ผสานพจน์ อยากให้นักเรียนมีสิทธิ์ในการเรียนรู้ได้เท่าเทียมกัน อยากส่งเสริมให้ศิษย์มีความรู้ ให้นักเรียนรวมกลุ่มกันในหมู่บ้านที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆกัน ครูพงศักดิ์ ผสานพจน์ ก็เดินทางเข้าไปหานักเรียนตามกลุ่มต่างๆได้สอนให้นักเรียนวาดภาพ มากกว่าการสอนให้นักเรียนวาดภาพคือ ได้เห็นถึงความเป็นอยู่ของนักเรียน บริบทของชุมชน ได้พบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง และที่สำคัญ นักเรียนจะได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ฝึกความรับผิดชอบ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน พัฒนาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอย่างต่อเนื่อง สร้างความภาคภูมิใจให้กับเด็กนักเรียน เห็นคุณค่าของตัวเอง เมื่อสามารถสร้างรายได้ให้ตนเองในระหว่างเรียน ผลงานนักเรียนได้นำไปเป็นของขวัญของฝากให้กับบุคคลสำคัญหลายต่อหลายครั้ง ทำให้โรงเรียนบ้านน้ำพุ ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสอง ให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงการหนึ่งโรงเรียน หนึ่งอาชีพ หนึ่งผลิตภัณฑ์ ได้รับโล่จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ต่อมาครูพงศักดิ์ผสานพจน์ ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านทวดทอง ครูพงศักดิ์ยังคงจัดกิจกรรม เปิดบ้านเป็นฐานการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในวันหยุด ด้วยบ้านของนักเรียนโรงเรียนบ้านทวดทอง อยู่ห่างไกลกัน การรวมกลุ่มในชุมชนจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก และด้วยผู้ปกครองมีความพร้อมในการรับส่งนักเรียน จึงมีการนัดหมายนักเรียนมารวมตัวกันที่บ้านของครู หรือที่โรงเรียน โดยคุณครูพงศักดิ์ไม่ได้คิดค่าตอบแทนจากนักเรียน ด้วยครูมีความคิดที่ว่าไม่เอาเงินลูกศิษย์ไม่คิดทรยศวิชาชีพ ส่งผลให้ผลงานทางศิลปะของลูกศิษย์ออกมามีความโดดเด่น สวยงาม สามารถสร้างรายได้ให้กับนักเรียนในขณะเรียนได้ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการทำงานอย่างจริงจัง เพื่อหวังให้ลูกศิษย์ได้ดี มีความรู้ มาเป็นระยะเวลากว่า สิบเจ็ด ปี ส่งผลให้ครูพงศักดิ์ผสานพจน์ได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจอีกมากมาย เข้ารับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการส่งเสริมนักเรียนเข้าประกวดวาดภาพฮอสอวอร์ดมากที่สุดในกลุ่มภาคใต้ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับชาติ ในการนำเสนอผลงานดีเด่นที่เป็นรูปธรรมเชิงประจักษ์ รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดครั้งที่เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้ารับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน สาขาศิลปวัฒนธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากองคมนตรี ซึ่งเป็นผู้แทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ จากกิจการเด็กและเยาวชน รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากสำนักงานข้าราชการพลเรือน รับรางวัลคุรุสภาระดับชาติ รับเข็มคุรุสภาสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รับรางวัลคุรุสภาสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลครูดีในดวงใจ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และรางวัลต่างๆอีกหลายรางวัล นอกจากรางวัลที่ได้รับแล้ว สิ่งที่ภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ได้รับเชิญให้เป็นกรรมการในการทำงานของหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น ได้รับคำสั่งจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นคณะกรรมการบริหารเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษาระดับเขตพื้นที่การศึกษา คณะกรรมการศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษาระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา คณะกรรมการตัดสินการประกวดงานต่างๆและแข่งขันทักษะทางด้านศิลปะ เป็นวิทยากรให้กับโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆ เช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช บริษัทปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสงจำกัดมหาชน ได้รับเชิญและคัดเลือกให้แสดงผลงาน จัดนิทรรศการให้กับหน่วยงานต่างๆ มากมาย อาทิเช่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสอง โครงการนครแห่งการเรียนรู้ จังหวัดนครศรีธรรมราช วันส่งเสริมสุขภาพ ศิลปะบำบัด จัดโดยสาธารณสุข กรมการปกครองจังหวัดนครศรีธรรมราช กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพหนึ่งผลิตภัณฑ์ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับคำสั่งจากสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ออกแบบและทำเวที งานศิลปะหัตถกรรมระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้ หกสิบเอ็ด ได้รับคำสั่งจากสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการดำเนินงานการจัดการแข่งขันกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะสาระทัศศิลป์งานศิลปะหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า เป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจ ซึ่งได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานต่างๆและได้สร้างสมประสบการณ์ที่ดีให้กับนักเรียนเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ผลงานและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูพงศักดิ์ ผสานพจน์ ได้รับการนำเสนอจากสื่อต่างๆทั้งสื่อสิ่งพิมพ์หนังสือพิมพ์และทางสถานีโทรทัศน์เป็นต้น
เรียนบ้านน้ำพุอำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของศิลปะค่ะ มีการฝึกวิทยายุทธให้กับน้องๆ แล้วก็น้องๆ ก็จะได้ไปแสดงศักยภาพในเวทีต่างๆ แล้วก็คว้ารางวัลกันมา โดยคุณครูเนยพงศักดิ์ผสานพจน์นะคะผู้ครูชำนาญการพิเศษ ครูผู้ฝึกสอนศิลปะให้กับน้องๆ บอกถึงเทคนิคเลยนะคะในการเรียนการสอนนี่แหละต้องเอาสิ่งรอบตัวของน้องๆ มาถ่ายทอด ดูซิเรื่องของสิ่งแวดล้อม วิถีชีวิต การสังเกตสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัว ให้น้องๆ ได้เกิดจินตนาการ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานออกมา ไม่ใช่แค่แบบเลียนแบบ หรือว่าเคยเป็นมาก่อนทำยังไงเอาสิ่งรอบตัวนี่แหละมาดึงศักยภาพของน้องๆ ให้เกิดประโยชน์นะคะ หากเราพูดถึงโรงเรียนบ้านน้ำพุก็เป็นโรงเรียนที่อยู่ในเขตชุมชน แล้วก็โอกาสการเรียนรู้ของนักเรียนแต่ละคนก็แตกต่างกันไป บางคนก็ต้องมีความรับผิดชอบค่ะ ทั้งเรื่องของการเรียน การกรีดยาง การช่วยครอบครัว แต่ตรงเนี้ยเราก็ต้องมาคุยกัน โดยคุณครูได้บอกว่าโครงการสอนศิลป์ถึงถิ่นถึงบ้าน ก็เลยมานั้นมาเกิดโครงการนี้กันขึ้นดีกว่า เพราะว่านอกเหนือจากมีชุมนุมให้แล้วเนี่ย บางคนก็ติดภารกิจต่างๆ ทีนี้เราก็เลยมุ่งไปเลยค่ะนะคะ ดูแล้วคนนี้มีวงมีแววนะ ก็ไปกันถึงที่บ้านเลยค่ะนะ เดินทางไปสอนให้กับน้องๆ แต่ที่บ้านก็อาจจะให้เขารวมกลุ่มกันหน่อย บ้านอยู่ใกล้กันก็รวมกลุ่มกันหน่อยค่ะ แล้วก็เดินทางกันไปเพื่อมาเรียนศิลปะด้วยกัน ครูเนยสุดยอดมากนะคะ ได้รับรางวัลครูดีเด่นในดวงใจครั้งที่ สิบสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ว่าคุณครูบอกว่าสิ่งที่ภูมิใจมากกว่านั้น อาจจะไม่ได้เป็นผลงานรางวัลนี่แหละ แต่การที่ได้เห็นพัฒนาการของน้องๆ ที่สามารถที่จะสร้างผลงานสร้างรายได้จากศิลปะ นั่นแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ครูทำทุ่มเทมาตลอดนั้น ได้รับประสิทธิภาพสามารถสร้างคนที่มีคุณภาพได้ จนวันนี้นะคะก็มีลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จจากการเรียนศิลปะ แล้วก็มีรางวัลมากมายทีเดียวค่ะ รวมไปถึงนะคะ ได้รับรางวัลทั้งภายในประเทศและก็ต่างประเทศ เข้ารับรางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รางวัลจากนานาชาตินะคะ แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่คนเดียว หรือว่าคนใดคนหนึ่งในการทุ่มเทในครั้งนี้ ต้องอาศัยการส่งต่อจากรุ่นพี่ด้วย รุ่นสู่รุ่นด้วย เรียกว่าตรงนี้นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันทั้งหมดสำหรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยค่ะ คุณครูเนยเองยังเป็นที่รักนะคะของน้องๆ รวมไปถึงผู้ปกครองด้วยค่ะ แล้วก็ยังคงมีการเดินหน้าที่จะมุ่งเน้นในการสอนศิลปะอย่างต่อเนื่องทีเดียวค่ะ
หนูก็ไม่ชอบเรียนศิลปะ แต่พอเรียนตั้งแต่ปหนึ่งก็เริ่มชอบศิลปะขึ้นมาค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ การเรียนศิลปะก็ให้เกิดสมาธิขึ้น ก็ทำให้ใจใจเย็นๆ ไม่ทำให้ใจร้อน เพราะการวาดภาพศิลปะก็ ต้องใจเย็นค่ะ ไม่ใช่ใจร้อน ก็ต้องมีสมาธิมากขึ้นค่ะ
ผมก็คิดว่าทำยังไงดี ผมก็เลยคิดกิจกรรมหรือโครงการขึ้นมา สอนศิลป์ถึงถิ่นถึงบ้านนักเรียน ผม คิดว่านักเรียนไม่ต้องมาหาครู ครูจะไปหานักเรียนเอง ผมก็เลยให้นักเรียนเนี่ยรวมกลุ่มกันที่บ้าน สามสี่ คนหรือสองคน ผมก็เดินทางเข้าไปในหมู่บ้าน นะครับ ไกลยังไงกันดารยังไงก็ไปนะครับ แล้วก็จะไปสอนเขา ให้เขาทำงานร่วมกัน ให้เขาดูร่วมกัน เป็นการเข้าหาชุมชน เป็นการเข้าหาผู้ปกครองนะครับ เป็นการพูดคุยกับผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็จะได้ทัศนคติที่ดีในการเรียนรู้ศิลปะด้วย
เดี๋ยวเราจะไปดูจะไปคุยกับน้องๆกันว่าน้องๆเขามีแรงบันดาลใจอะไรถึงมาวาดภาพกันครับ
เพราะโรงเรียนอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ รูปภาพที่น้องๆวาดมาส่วนมากจึงออกมาในแนวการรณรงค์เรื่องอนุรักษ์ธรรมชาติครับ หลายรูปได้รับรางวัลระดับชาติ และหลายรูปชนะใจคนดู
บ้านน้ำพุอยู่หนูก็อาศัยอยู่ตั้งแต่อนุบาลนะคะ แล้วก็ตอนนี้อยู่มัธยมแล้วค่ะ ปีที่สามแล้วก็มีครูมาสอนศิลปะ หนูก็ได้เข้าเข้าร่วมในชุมนุมด้วย แล้วก็วาดมาตั้งแต่ป สี่อะค่ะ แล้วก็ ครูเขาก็สอนตอนเย็นนะคะ แล้วก็หนูก็พยายามทำทำตามที่ครูสอน แล้วก็จนได้รับรางวัลนะคะ หนูก็มีความภูมิใจมาก แล้วก็อยากอยากจะทำให้ดีที่สุดให้ครูได้ภูมิใจอะค่ะ
ออกรายการข่าวนักเรียนรับรางวัล ช่วงห้องข่าวเด่น รายการสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์ สปขห้า ออกอากาศในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกสกู๊ปพิเศษข้าราชการพลเรือนดีเด่นของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง จากความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ การหลอมรวมความรักความดี สร้างศิษย์ให้เติบโตขึ้นมายังมีศักยภาพ เป็นคนดีและมีความสุข ของคุณครูพงศักดิ์ ผสารพจน์ ที่ได้ทุ่มเท มุ่งมั่น ตั้งใจจริง ได้ส่งผลให้นักเรียนประสบความสำเร็จตามที่คาดหวัง
วิชามาให้ เป็นศิษย์มีครู
แต่นักเรียนมีความสามารถที่เต็มศักยภาพได้ตามที่ครูพงศักดิ์ ผสารพจน์ตั้งใจไว้ แต่สิ่งที่ได้มากกว่ารางวัลและความสามารถของนักเรียนก็คือ ความสุขและความภาคภูมิใจ ที่ได้เห็นนักเรียนเป็นคนดีมีคุณค่าในตนเอง นักเรียนมีความรู้ความสามารถไปศึกษาต่อในสายอาชีพที่ตนรักและถนัด และมีอาชีพให้กับตนเองได้ในอนาคต นี่คือความภาคภูมิใจในความเป็นครู ของคุณครูพงศักดิ์ ผสารพจน์
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่สิทธิเชิดชูครูในดวงใจ